สวัสดีครับ รอบที่3พอดีเมื่อกี้นี้อาจารย์ที่ปรึกษามาพี่แดงแกเข้ามา พอดีมีเพลงมาด้วยก็เลยต้องทำใหม่ ยังบ้าอยู่กับตัวนี้อยู่ครับ นะใครขับอยู่ แปลง CDI ครับ โดยหลักการ ตัวนี้ผมแปลง CDI ใช้คอยหัวเทียน Sprinter นะครับ คอยหัวเทียน Sprinter อย่างที่เคยพูดไว้ในคลิป RX 100 ว่า ตัวนี้ก็คงจะใช้ step เดียวกันกับ RX 100 นะครับ ตัวนี้คอยสตาร์ทนะครับ อันนี้คอยแสง 12 โวลต์นะครับ คอยสตาร์ทคอยแสง 12 โวลต์คอยสตาร์ทตัวนี้ผมได้มาจากไอตัว 1,200 อะไรครับชุดแปลง CDI 1,200 ก็จะมี2สายอยู่เหมือนเดิมผมก็จะเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับแต่เวลาใช้ผมจะมาเลือกดูว่า สายไหนไฟแรงนะครับมันมีแดงคาดดำกับดำคาดแดงนะ ตัวไหนไฟแรงสุดผมจะเอาตัวนั้นแหละครับเอาไปเข้าที่ คอยขั้วบวกของคอย Sprinter นะครับนะเลือกเอาเส้นหนึ่งส่วนสีเหลืองนี่ก็จะเป็น คอยแสงสว่างไฟแสงไฟส่องสว่างก็คือเอาไปเข้าชุด ไฟหน้าแล้วก็ ไฟท้ายนะครับเป็นสายเดียวกันส่วนสีเขียวนี่ก็จะเป็น ไฟชาร์จนะครับ ผมใช้ แผงชาร์จของ เว็บ 100K นะครับ นะ ส่วนสีเหลืองนี่ผมก็จะมาพ่วงเข้ากับสีเหลืองที่ออกจากตรงนี้เลยนะครับสีเขียวผมก็จะเอาไปเข้าสายขาวแดงของแผงชาร์จนะครับ ส่วนตัวนี้แดงดำ2เส้นกับดำแดงนี่ผมจะเลือกเอาสักเส้นหนึ่งเอาไปเข้าคอยหัวเทียนนะหลักการง่ายๆก็ยังเป็นแบบจำลองนะครับเป็น คาร์บูเรเตอร์จำลองของ NSR ใส่ไว้ก่อนนะครับ ก็ อยากจะมาเล่าให้ฟังว่าคนที่จะทำหรือว่าคนที่จะแปลงตัวนี้นะครับ ก็คงต้องเจียนะครับต้องแต่งนะครับพอเราใส่เข้าไปอย่างเงี้ยต้องถอดเข้าออกหลายทีนะ ก็ต้องใส่เข้าไปก่อนพอเราเอาได้ของมานะใส่เข้าไปก่อนแล้วมาหมุนดู อย่างนี้ไม่ติดนะเพราะผมเจียออกแล้ว แต่ถ้ามันคลืดคลืดคลืดอยู่เนี่ยถ้ามันมีเสียงคลืดคลืดคลืดอยู่เนี่ยพยายามดูว่ามันติดตรงไหนนะครับมันติดตรงไหนนะครับติดตัวนี้หรือติดตัวนี้ติดบนหรือติดล่างนะครับแล้วเราก็เจียแต่งแต่ยังไงของผม2ชุดละผมก็เจียอย่างนี้เลยครับเจียเยอะๆครับแต่ว่าค่อยๆเจียนะให้มันเข้าโค้งให้ดีนะครับให้มันโค้งตามรูปแบบเดิมมันนะ อย่าหัก <laughs> อย่าหักหารอย่าให้มันไม่เสมอนะพยายามทำให้เสมอแล้วก็เข้าโค้งเหมือนเดิมมากที่สุดทั้งตัวบนและตัวล่างนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เจียค่อยๆทำนะครับแล้วก็เอามาใส่แล้วก็ใส่ตัวนี้หมุนดูนะครับถ้ามันติดตรงไหนหรือว่าถ้ามันยังมีเสียงคลืดคลืดอยู่เราก็ค่อยๆแต่งไปเรื่อยนะใช้ลูกหมูนะครับใช้ลูกหมูแต่งไปเรื่อยๆผมแนะนำให้ใช้เป็นใบตัด4นิ้วนะถ้าเป็นไอตัว ใบขัดเนี่ย ใบเจียเนี่ยมันจะหยาบเกินนะครับเราใช้ใบตัดนะครับใบตัดค่อยๆแต่งไปเรื่อยนะครับทั้ง2ตัวเลยติดตรงไหนก็แต่งไปเรื่อยแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็น็อตตัวเนี้ยนะครับเราต้องถอดเข้าถอดออกบ่อยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นน็อตหัวป้านนะ หัวป้านก็คือหัวมันใหญ่ถ้าเราใช้ไขควงหัวแหลมเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้รูน็อตเราสึกนะครับพยายามใช้ดอกไขควงที่มันตรงรุ่นนะครับให้มันตรงกับสเปคมันนะครับจะได้หัวน็อตเราจะได้ไม่เสียนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับแต่งไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไม่มีเสียงคลืดๆนะครับจนกว่ามันจะไม่ติดนะ มันจะไม่ติดจนกว่ามันจะไม่ติดนี่ไฟออกแล้วนะมันช็อตผมแล้ว <laughs> สองสายเนี่ยมันช็อตผมแล้วเมื่อกี้นี่ยังไม่ได้ล็อกนะแค่หมุนๆอย่างเงี้ยไฟมันก็มาแล้วมันก็ช็อตผมแล้ว ก็เดี๋ยวค่อยมาตามดูกันว่า มันจะ เป็นยังไงบ้างแต่ว่าโดยแผนงานแล้วก็คือต้องทำ step เดียวกันกับ RX 100นะครับก็คือ ตั้งลูกสูบให้ขึ้นบนสุดนะครับขึ้นบนสุดแล้วก็ จากนั้นก็จะขยับ เนี่ยขยับแม่เหล็กเนี่ย เห็นลิ่มไหมครับเห็นร่องลิ่มแม่เหล็กไหมเดี๋ยวนะ ร่องลิ่มแม่เหล็กอยู่ข้างล่างมองไม่ค่อยเห็นละ เนี่ยเห็นไหมครับลิ่มแม่เหล็กเนี่ย เอาร่องผมก็จะขยับลิ่มแม่เหล็ก ไปข้างหน้าอย่างนี้นิดเดียวครับนิดเดียว นิดเดียวแล้วก็จะ ล็อกแล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับแต่ตอนนี้คันสตาร์ทผมก็ยังไม่มี คาบูก็จะต้อง ใช้ของ NSR นี่แหละลองดูลองสตาร์ทดูก่อนนะครับสตาร์ทดูก่อนว่ามันจะติดให้ไหมเพราะรถมันเคยติดนะของมันเคยติดแต่ว่า มันไม่ผ่านอ่ะมันรอบมันไม่ได้เร่งไม่ขึ้นนะครับแต่สตาร์ทติดง่ายสตาร์ทติดง่ายเร่งไม่ขึ้นนะก็คงจะเป็นหลายๆเรื่องนะครับหลายๆอย่างอีกส่วนหนึ่งนะครับเรื่องหนึ่งอยากจะบอกว่าอย่า จับจุด ที่ว่าไอ้มันติดคลืดเนี่ยมันติดที่หัวของคอยเรานะอย่าคิดอย่างนั้นอย่างเดียวให้เช็คตัวแถบแม่เหล็กเราด้วยนะครับว่าแถบแม่เหล็กเราแตกเราหักหรือหลุดไหมนะครับแต่ของยามาฮ่ามันดีอยู่อย่างคือมันล็อกอย่างนี้ เนี่ยมันมีน็อตล็อกอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นของซูซูกิเนี่ยเขาจะใช้กาวแปะแถบแม่เหล็กไว้มันจะมีหลุดแต่มันออกไม่หมดพอเราหมุนไปมันเกิดการดูดขึ้นมาเนี่ยมันจะเข้ามาถูอยู่กับหัวแม่เหล็กเราฉะนั้นอย่าจับจดแต่ว่าที่ว่า หัวคอยเราติดอย่างเดียวนะครับให้เช็คแถบแม่เหล็กเราด้วยว่ามันหลุดไหมนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ย้ำหน่อยนะครับย้ำหน่อยใช้ไขควงตอกเนี่ย ย้ำหน่อยนะครับให้มันแน่นนะครับ แน่นหน่อยเอาให้ชัวร์ก็คือย้ำแล้วก็ติดกาวร้อนไปเลยนะครับประมาณนั้นเพราะรถมันเก่าจะเอาอะไรกับมันมากก็ไม่ได้นะครับแค่ขี่ได้ ขี่เล่นๆนะครับคงไม่ต้องเอาไปบุกไปลุยแล้วเพราะผมดูสภาพแล้วผมทำ ถึงผมทำติดได้นะครับเปอร์เซ็นต์การขี่เหมือน RX 100ของผมที่ได้เนี่ยก็ที่ทำเสร็จไปแล้วนี่ก็ ต้นไม่ดีครับต้นไม่ดีแต่ปลายบังคับมากปลายนี่บังคับให้เราวิ่งมากเลยปลายนี่วิ่งดีแต่ต้นเนี่ยออกตัวลำบากหน่อย นะครับ แต่ปลายนี่วิ่งดีมากวิ่งดีมากผม รถมันบังคับด้วยนะเสียงมันจะบังคับให้เราวิ่งด้วยบังคับให้เราวิ่งเราก็อัดมันก็วิ่งให้นะลากเกียร์ได้ดีด้วยแต่ว่า ผมยังหาสาเหตุไม่เจอว่าเกิดอะไรขึ้นกับล้อหน้าผมมันสะบัดอยู่ลูกปืนผมก็เปลี่ยนใหม่แล้วโช้คเชิร์กแน่นหมดแล้วแต่ว่าพอผมใช้ความเร็วเยอะๆเนี่ยล้อหน้ามันสะบัดนะครับอาจจะเป็นที่ยางผม ไม่ขึ้นขอบหรือเปล่าหรือว่ายางผมบวมอันนี้ผมต้องกลับไปเช็คใหม่อีกทีนะครับถ้าว่าล้อคดนี่คงไม่ใช่ <laughs> นะเดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีแต่ว่าอยากจะบอกว่า ปลายดีมากนะครับสเต็ป RX 100ผมปลายดีแต่ต้นไม่ผ่านครับต้นไม่ใช่ไม่ผ่านหรอกมันก็ได้นั่นแหละค่อยๆขี่ลากเกียร์ไปเรื่อยๆนะครับจะให้มันปรูดปาร์ตไม่ได้เพราะเครื่องมันแค่100 ซีซีเองใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครขับมาหลายๆรุ่นก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องแรงกว่านี้แต่จริงๆอาจจะเป็นแค่นั้นก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าปลายดีบอกได้เลยว่าปลายดีในสเต็ป RX 100นะปลายดีมากฉะนั้นตัวนี้ DT Enduro เนี่ย ถ้าปลายดีแล้วก็คงไปลุยไม่ได้ใช่ไหมฮะเราเอาไปเข้าขึ้น เอาไปตกหล่มขี้โคลนหรือว่าเอาไปที่ลำบากหน่อยก็คงจะไม่ค่อยผ่านเพราะต้นไม่จัดต้นไม่ดีแรงไม่ดีนะครับต้นแรงไม่ดีแต่ปลายดีก็คงเอาไว้ขี่เล่นๆนะครับประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยมาตามกันดูว่าเป็นยังไงแต่ว่า คลิปนี้อยากจะแนะนำว่าอย่าจับจดแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับที่คอยอย่างเดียวให้เช็คแถบแม่เหล็กเราด้วยว่าเราโอเคไหมนะครับเพราะรถมันเก่าเราต้องดูหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็พยายามใช้ไขควงที่มันตรงรุ่นนะครับตรงหัวมันนะแล้วก็ถอดเข้าถอดออกบ่อยๆค่อยๆทำนะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆถ้าทำทีเดียวเลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะเสียนะครับตัวหนึ่งก็หลายบาทนะตัวนี้ไม่กี่บาทหรอก100 กว่าบาทใช่ไหม100 กว่าบาทแต่ค่าส่งอีกอ่ะมันตกตัวหนึ่ง200นะครับค่าส่งแล้วเราต้องมาเสียเวลานั่งทำอยู่ นะครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับแล้วก็ ใครพอจะท่านใดมีความรู้หรือมีประสบการณ์ที่ทำมาแล้วก็ฝากคอมเมนต์และก็แนะนำมาด้วยนะครับ ยินดีตอบทุกคำถามคำถามไหนที่ตอบไม่ได้ก็จะพยายามหาคำตอบมาให้นะครับ รบกวนเวลามาเยอะขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ